สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็มีตัวลูกซองนะครับหักลำออตโตมัน นะรุ่น Porsche นะครับกระบอกนี้ปืนปลอดภัยนะ เป็นปืนสัญชาติตุรกีนะครับความยาวลำกล้องอยู่ที่ 28 นิ้วนะครับโดยประมาณนะครับนี่เลยนะสวยๆนะครับ ระบบนะของตัวปืนก็คือเป็นซิงเกิลนะครับ ปิดนะลำกล้องนะครับง้างนกยิงการง้างนกนะครับกระบอกนี้พิเศษตรงที่ว่าถ้าเผื่อว่าแนวระนาบนะครับของลำกล้องเนี่ยอยู่ในแนวระนาบเนี่ยไม่สามารถที่จะ ง้างนกได้นะครับ ขึ้นนกไม่ได้นะครับเหตุผลเนี่ยเพื่อเป็นการ safe นะครับเพื่อเป็นการ safe ถ้าเผื่อว่าแนวลำกล้องเนี่ย ขนานไปกับพื้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัยนะหรือว่าอันตรายนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจึงออกแบบมานะครับให้เชิดนะครับปากลำกล้องขึ้นเล็กน้อยนะครับประมาณสัก30 องศาเชิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำการขึ้นนกได้ แบบนี้ถ้าเผื่อว่าเกิดการลั่นนะครับของตัวปืนหรือว่านิ้วเนี่ยเกิดพลาดเข้าไปเนี่ยมันก็ยังเหินขึ้นไปนะไม่อันตรายนะครับไม่โดนไปที่ตัวคนหรือว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการยิงนะก็เป็นเรื่องของ safety นะครับอย่างหนึ่งของตัวออโตแมนนะครับกระบอกนี้ เดี๋ยวผมจะยิงทดสอบนะครับดูระยะก็ประมาณสัก20 เมตร นะไกลๆนะครับตรงนู้นนะ นี่นะครับลองดูนะใช้ลูกโดดนะครับลูก slug ของ Bullet Master นะครับแบบนี้ยิงสัก3 นัดนะลองดู นะ การเปิดนะครับตัวลำกล้องก็คือใช้การบีบนะครับตัวนี้บีบลงนะแล้วก็หักป๊อก ลองดูนะครับ มา เชิดลำกล้องขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ขึ้นนกนะยิงนะครับป่า หนึ่ง ล้มไปเลยนะครับค่อนข้างที่จะแรงนะแรงมากนะครับลองยิง กลุ่มกระสุนดูนะครับใช้ลูกร้อยนะระยะ10 เมตรนะครับลองดู คล้ายๆกับใบคาน เรียบร้อยนะครับ ปืนปลอดภัยนะจังหวะที่ลั่นไกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีจังหวะฝืดๆนิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นที่เรื่องของปืนเนี่ยค่อนข้างใหม่ นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับที่กลุ่มกระสุนนะลองดู มาแล้วครับ กลุ่มกระสุนระยะ10 เมตรนะครับเข้ากลางเป้าเลย นะ พุนกันเลยทีเดียวนะครับกลางเป้านี่คือระยะ10 เมตรนะครับต่อไปยืดไปที่ระยะสุดสนามนะครับประมาณสัก25 เมตรกับตัวออโตแมนนะครับตัวนี้ระยะยิงก็ไกลๆนู่นนะครับ20 เมตรนะตรงนู้นเลย ใช้ลูกร้อยนะครับในการยิงพร้อมนะครับเปิดลำกล้องบีบนะครับบรรจุลูก ใส่ลงไปนะครับปิด ขึ้นนกนะครับไป นัดที่2ระยะ20 เมตร เรียบร้อยนะครับ คัดปอกออก ปืนปลอดภัยนะครับ มาดูที่ตัวกลุ่มกระสุนนัดที่2กัน ไป มาแล้วนะครับอันนี้ก็คือระยะ 20 เมตรนะครับจะเห็นว่าเข้านะยังเข้าอยู่นะครับแต่อาจจะลงไปที่โซนล่างๆหน่อย น่าจะเป็นที่เรื่องของการเล็งนะครับของผมนั่นแต่ก็ยังเข้าในรูปตัวคนอยู่นะครับตัวนี้ ระยะ 20 เมตร มาชุดนี้นะครับจะลองยิงนะเป็นชุดดูนะครับประมาณสัก 4-5 นัดกับตัวออตโตมันนะครับ นี่เลยนะปืนสัญชาติตุรกีนะครับ มาลองดู นัดที่3นะครับนะ ป๊อก ต่อไปนะครับนัดที่4แป๊บหนึ่ง <laughs> มา นัดที่4นะครับไป ป๊อก อีกนัดหนึ่งนัดที่5เรียบร้อยนะครับทั้งหมด5นัดนะ ไปดูที่ตัวกลุ่มกระสุนนะครับ สวยงามนะครับพรุนกันเลยทีเดียว มาชุดสุดท้ายนะครับกับตัวออโตแมน นะระยะประมาณ20 เมตรนะครับใช้ลูกโดด นะครับตัวนี้ ยิงที่เพจนะครับวงกลมเล็กดูว่าจะแม่นยำขนาดไหนนะครับ ไม่มีศูนย์หลังนะครับเล็งไปตามแนวลำกล้อง นะแบบนี้เลย ลองดู ลูกโดดนะครับ มา โดนนะครับเรียบร้อย ก็ถือว่าโดนนะครับใช้ได้นะตัวลูกซองนะครับออโตมัน นะ ความยาวลำกล้อง 28 นิ้วนะครับ เช่นกันนะครับปืนกระบอกนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับร้านปืนเทพากรนะครับเป็นอย่างสูงที่อนุเคราะห์ตัวปืน มาทดสอบนะครับแล้วก็ทำรีวิวให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ